โพธสาดีมเหสีมักขวานก่อนจะดาบขัน สิ้นชีพตากใสนางได้กล่าวขอพรพระอินทร์ไปพระพรนั้นใสมี10 ประการ
พรข้อ ที่หนึ่งของโพธิสดี ชมนางเทวี ปรารถนาให้เป็นเอกองค์ภรรยา เจ้ากรุงสัญชัยผู้มีอำนาจบาดเบื้องเดชกระเดืองแดนไกล ให้โยเป็นสองสนงสบายสะโตไม่ไกล มาราวี
ว่าพรข้อ ที่สองให้พองผุดดวงเนตรนงโนต ให้ผุดพองสีสาเหมือนหนึ่งตรา มฤคี ให้งามดีดูทั้งสองตา
ว่าพรที่สามให้งามเด่นให้คิ้วเนื้อเย็นนั้นงามสง่าให้โกงบางบางงามนักงามนาพรที่สี่มาให้ชื่อว่าพรสดี
ว่าพรข้อที่ห้าให้ปรากฏเมื่อมีโอรสขอให้สมศักดิ์ศรียิ่งกว่ากษัตริย์ทุกทุกบุรีกระเดืองในที่ บำเพ็ญทานว่านี้พบ ยาจก ทางร้ายต่างคนได้ มีสุขสำราญ
ว่าพรที่ห้อง เมื่อมีคานก็ขอให้คานนั้นเหมือนคันธโน ก็อย่าได้นูนและดู ถนัดและดูเอิดอ่านเหมือนที่มีอยู่ ให้งามดี ไม่มีใครโซ่ให้งามโลกว่ายิ่งทางปวง
ว่าพรข้อที่เจ็ดพระพรนี้ ให้ดูดี งามเด่นดวง ประทุมทันนวปานบัวรวงให้ตั้งเนื้อสวงของปุตสดี เมื่อยามโอรสจะทรงสาเวยอย่าได้ระเลยเคลื่อนจากที่
ว่าพรที่เป็นพระพรนี้ส่วนว่าเกสี ของน้องนางให้ดำคลับสลับสลวยดูสำรวยงามกระจ่างให้ดำสนิทบนละเกตของนางคายกายอย่างปีทำทอง
ว่าพรข้อที่เก้า พระพรนี้ชมโพธสาดีก็สมใจปอง ให้เนื้อเรื่องดังดดเนื้อทองนวามระอองเอื้อมสำอาง
พรที่สิบพระพรนี้จอมโพสดี จงสมใจหวังให้ปล่อยนักโทษที่ถูกขังให้พ้นเสียยัง ราชทาน พรทั้งสิบพระพรนี้จอมโพสดี ก็สมใจมันองค์อมรินทร์ปินทิวัน ประสานพรนั้นตามเจตนา